เดี๋ยวจะใส่หอมผักชี ว้าว ว้าว นี่แหละ นี่แหละ ลาบกะปู พี่น้อง ลาบกะปู นี่ครับ โอ้ย มา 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 แซ่บๆ นำกัน มันไอความร้อนเนาะ อาจจะบ่ค่อยเห็น สวัสดีครับพี่น้อง ยามเย็น โอ้ย มื้อนี้เฮ็ดเมนูเด็ดๆ แซ่บๆ ให้กินละครับ พี่น้องว่า <coughs> ทายถูกบ่ว่าสิเป็นเมนูหยังครับนี่ นี่ เบิ่งเครื่องปรุงผมก่อนนี่ นี่ นี่ จะเป็นเมนูหยัง นี่ เมนูอะไรเอ่ย เมนูมื้อนี้ครับผมนี่ ว่าจะอ่อมกะปูเนาะ อ่อมปูนา บ่ได้กินมา โอ้ เป็นปีเลยเด้อครับนี่ ปีข้ามปีเลยครับ จั่งจะได้กินเทื่อนึง เพราะว่าเฮาจะกินปูนา หน้าเกี่ยวข้าวเนาะ เพราะว่ามันจะมัน เนี่ย เบิ่ง มีแต่มันเลยพี่น้องเอ้ย มันเต็มกระดองเลยนี่ จะอ่อมกับลาบ อ่อมกับลาบเนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งละกันว่าวิธีอ่อมกับลาบจะเฮ็ดแบบใด นี่ อันนี้จะอ่อมใส่บักหุ่ง มะละกอนี่สับเรียบร้อย นี่ อันนี้หอมผักชีที่เอามาลาบ วิธีการลาบ วิธีการอ่อมก็เบิ่งกันครับ นี่ เครื่องแกง นี่ ใบแมงลัก ใบมะกรูด หอมแดง ซอยเรียบร้อยเบิดแล้ว เป็นเมนูเด็ดแลงเฮามื้อนี้ อันนี้ส่วนที่แกะยังบ่ทันแล้วก็มีครับนี่ ก็เดี๋ยวผมจะแกะให้มันแล้วก่อนเนาะ แกะให้มันแล้วให้เบิด อ่อมกินแซ่บๆ แลงนี่ครับพี่น้องเอ้ย เมนูนี่แหละ โอ้ย อีสานบ้านเฮานี่มักขนาดครับ หน้านี่ เกี่ยวข้าวแล้วลมหนาวๆ เย็นๆ ทางลูกสาวก็กำลังซักผ้าอยู่ครับ เตรียมผ้าซักอยู่ในบ้าน นี่ แผนกแคะเอาแต่มันมันก่อนเนาะ นี่พี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้ครับ แกะเอาแต่มันมันก่อน แล้วเฮาจั่งจะเอาพวกโตมันนี่มาตำทีหลัง นี่ แฟนผมก็กำลังแกะอยู่ เนี่ย ไอ้ส่วนโตมันนี่ เฮาต้องเอามาตำอีกเนาะพี่น้อง ตำแล้วก็คั้นเอาน้ำมัน เอาน้ำมัน เฮาก็ต้องตำสองสามรอบ วิธีการเฮ็ด เนี่ย เดี๋ยวทางนี้ก็จะแกะให้เรียบร้อย ทางผมก็สิตำไปเรื่อยเนาะครับ โอ้ย มื้อนี้สร้างได้ไอ้ของกินแซ่บๆ มาอยู่มาเฮ็ดกินเด้พี่น้องเอ้ย ผมก็นึกถึงแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ เพิ่นเคยพาเฮ็ดกินแบบนี้แหละ ผมก็เอามาเฮ็ดครับ เคยเห็นเพิ่นพาเฮ็ด นี่ครับผม ไอ้ส่วนที่ว่าเฮากวดเอาน้ำมันมันแล้วเนาะ เฮาก็เอามาตำนี่แหละครับ ไอ้โตมันนี่ สุดยอดเลยครับนี่ ตำให้ละเอียดละเอียด เฮาก็จะเอาไปปั้น ปั้นเอาน้ำเนาะ ปั้นเอาน้ำแล้วก็มาตำใหม่ มันจะตำอยู่ประมาณสองรอบนี่แหละครับ ตำแล้วก็คั้น คั้น คั้น โอ้ย ผมก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าวยามใดนี่น้ำลายแตกพากๆ เลยครับ นี่ อันนี้ส่วนที่แกะได้น้ำมัน โอ้ ได้หลายครับ น้ำมันนี่ได้หลาย แล้วก็อันนี้ยังบ่ทันตำเนาะ เพราะว่ามันหลาย ตำทีละครึ่ง โอ้ สุดยอด มะละกอก็ซอยพร้อมนี่ มะละกอนี่กำลังสิสุกเลย นี่ ตำแล้วก็สิมาบีบเอาน้ำมันเนาะพี่น้อง นี่ บีบเอาน้ำมัน เนื้อเท่านั้นเด้ครับนี่ เป็นเนื้อปูที่เฮาตำแบบ เนี่ยเห็นบ่ ละเอียดแน่ล่ะ บีบคั้นเอาจังซี่ล่ะครับนี่ คั้นเอาน้ำเอาเนื้อมัน เอา ทีนี้สุดยอดแล้วผมก็จะคั้นเนาะ คั้นเอาให้เสร็จ แล้วก็จั่งสิมาเบิ่งวิธีการคั้นต่อไปครับ โอเคครับ นี่ครับผม หลังจากคั้นเรียบร้อยแล้วเนาะ คั้นกับแกะเอาแต่มันเรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้ส่วนที่ว่าเป็นมันล้วน อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งไฟ ตั้งไฟให้เฮ็ดให้มันสุกเนาะ เฮ็ดให้มันสุกแล้วมันก็จะแข็งครับ เดี๋ยวรอมาเบิ่ง แข็งคือว่ามันก็เริ่มแข็งโตนะครับ ไอ้ส่วนนี้เฮาจะมาเฮ็ดอ่อม นี่ เฮ็ดอ่อม หม้อมือเฮาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับนี่ ไอ้ตัวนี้แหละ อ่อมปู นี่ อันนี้ทางแฟนผมเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินไอ้ย่างไส้กรอกเนาะ ก็เลยไอ้ย่างไส้กรอกไอ้เสริมอีกเป็นอีกเมนูหนึ่งครับ โอ้ แต่ควนหลายครับในการย่างไส้กรอกนี่ เอาปิ้นแหน่ ปิ้นเบิ่งเนี่ยได้บ่ น่ะ โอ้ย หอมเหลืองเลยครับ ย่างไส้กรอกหอมๆ เนาะ พริกสด พริกสดเป็นเม็ดเนาะ แตงกวาซอยนี่ โอ้ย สุดยอดแล้วครับ หิวข้าวแล้ว ย่างไส้กรอกก็หอม อ้าว ทีนี้พี่น้อง นี่ ผมเอามันกะปูขึ้นมาตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มจะเดือดแล้ว เอา เดี๋ยวเฮาก็สิใส่เครื่องแกงเข้าไปเนาะ เครื่องแกง เครื่องแกงอ่อม ตำยังอันนั้นเลย ใส่ไปเลย นี่ เดี๋ยวมันก็จะ กะปูนี่มันจะแข็งเองเด้อครับนี่ เห็นบ่ มันเริ่มเดือด เริ่มแข็งแล้วพี่น้อง ของแซ่บอีสานบ้านเฮาเนาะ โอ้ย ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งนี่ครับ จะแม่นมันเฮ็ดยากหายาก เห็นบ่ เดือดแล้ว ว้าว อุ้ย สุดยอดแล้วครับพี่น้อง หอมหอมหอม น่ากิน โอ้ย เดือดคักเดือดแน่แล้วพี่น้องเอ้ย หอมคักหอมแน่เนาะ หอมความมันธรรมชาติ เอา เดี๋ยวก็สิใส่มะละกอเข้าไป นี่ โอ้ย ผมอยากให้แบบพี่น้องหรือเอฟซีมาได้มากินได้มาชิมนั่นแหละครับ ว่ามันสิเป็นไดเนาะ ฝีมือการเฮ็ดอาหารของผมนี่ แต่ละเมนูนี่ บ่แม่นคุยเด้ครับ นี่ เรื่องจริงนี่ เฮ็ดให้เบิ่งเลย นี่ เดือดคักเดือดแน่ ใส่บักหุ่งแล้ว โอ้ย เบิ่งเนี่ย คักขนาดที่นี่ เอา จะให้มะละกอมันสุกๆ เปื่อยๆ จักหน่อยเนาะครับ เฮาก็จั่งจะมาปรุงรสชาติ ถ้าบ่เค็มเฮาก็สิใส่ไอ้นั่น เพราะเมื่อกี้ผมใส่น้ำปลาร้าไปแล้วหน่อยหนึ่งครับ ยังบ่ทันได้ใส่ชูรส รสดี หรือเกลือก็แล้วแต่เนาะ ถ้าบางคนมักเค็มมักแบบใดก็จั่งมาใส่อีกทีหลังก็ได้ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักขนาด เอ้า เดี๋ยวที่นี่ใส่ผัก ใส่อีกนะ นี่ครับ โอ้ย มา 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 แซ่บๆ นำกัน มันไอความร้อนเนาะ อาจจะบ่ค่อยเห็น โอ้ย สุดยอดครับนี่ นี่ เสร็จเรียบร้อยเมนูอ่อมเฮา โอ้โห น่ากินมาก เบิ่งจั่งซี้มันอาจจะบ่เห็นปานใดครับสีสัน แต่เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเนาะ จั่งสิให้พี่น้องได้เบิ่งอีก แซ่บๆ ไส้กรอกกะสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อเป็นเหมาเขามา เอาเลยเอามาย่างเอง ธรรมดาเนี่ยเขาจะขายไอ้ลูกละ 2 บาทครับผม เนี่ย เฮาซื้อเป็นโลเลย เฮาก็มาย่างเอง ครับ มาทีนี้ เมนูต่อไปเป็นลาบ ลาบปูนา นี่แหละ <coughs> ก็เอามาขึ้นตั้งไฟเนาะครับ ตั้งไฟเตาอ่อนๆ ไฟแฮงบ่ได้เด้อครับ ไฟแฮงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน เป็นไฟอ่อนๆ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ไฟอ่อนๆ ตั้งเตานี่แหละ ก็เดี๋ยวให้มันเดือดให้มันสุก เอาคนไปนำให้มันแข็ง นี่ มันจะมีความแข็งของมัน ให้มันสุกเนาะ ปูนาเฮาเฮ็ดกินสุกๆ แบบสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ โอ้ย พี่น้อง เริ่มแข็งเริ่มอันนั้นแล้ว โอ้ย เดือด นี่แหละ ไอ้ส่วนนี้จะเอาไปลาบครับ ลาบปูนา เดือดปุ๊กป๊อกป๊อกป๊อกเลย บู๊ย คักบ่ คักบ่ที่นี่พี่น้อง เดือดคักบ่ที่นี่ นี่แหละ จะเอาไปลาบปูนา นี่ครับผม สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันฮ้อนอยู่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งให้มันเย็นเนาะ เฮาก็จะมาเข้าสู่กระบวนการลาบ หอมผักชีอิหยังเฮาซอยไว้เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าห้วย เจ้าห้วยนี่ก็นอนสบายใจเย็นเลยครับนี่ กินข้าว กินข้าวอิ่มแล้ว เต้าห้วย นั่น ฮู้ซื่อเจ้าของเป็นหยัง มา ทีนี้เดี๋ยวเฮาจะเริ่มกระบวนการลาบแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้านิดนึง นี่ใส่มาหลายแล้วครับ พอ เพราะว่าปูนา มันปูนานี่เฮามันหอม โอ้ เหลืองพอปานเลย โอ้ เหลืองงามอีหลีครับพี่น้อง อร่ามเลยเนาะ ชูรส มันจะมีความมันพิเศษของมันครับ ปูนานี่ ข้าวคั่ว แล้วก็เดี๋ยวจะใส่พริกขั่ว มะนาว ตามสูตรลาบนะครับ แต่ก็บ่ได้ใส่เครื่องหลายคือลาบดอก นี่มะนาว โอ้ เปียงหนึ่งนี่พอดีเลยครับนี่ ว้าว โอ้ย อ้าว จะใส่พริกขั่ว พริกป่น ว้า หอม เบิ่งพี่น้อง ลาบกะปู เดี๋ยวเวลาเฮาใส่พวกหอมผักชีหมู่นี้เข้าไปเนาะ มันก็จะแข็ง มันจะข้นๆ นะครับ ภาษาลาวก็ว่าแข็งเนาะ ภาษาไทยก็ว่าอาจจะข้น ข้นเพิ่มขึ้นนี่ อ้าว เดี๋ยวจะใส่หอมผักชี ว้าว ว้าว นี่แหละ นี่แหละ ลาบกะปู พี่น้อง ลาบกะปู โอ้ย สุดยอดนะครับ สุดยอด มาครับพี่น้อง ที่นี่เฮาก็จะได้กินข้าวกันแล้วเนาะ เสร็จทุกเมนูเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ลาบปู ลาบปูนา โอ้ย มันคัก ปูมันมัน บ่แม่นว่าเห็นมันสิ เอ้ย ใส่น้ำมันหมูหรือเปล่า บ่แม่นเด้ครับนี่ คือว่าปูมีความมันเนาะ หน้านี่ ถึงมันหนาวนำ อากาศหนาวมันก็เลยมัน นี่ อันนี้ไส้กรอกย่าง อันนี้อ่อมปูนี่ อ่อมปูใส่มะละกอ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ อันนี้เป็นผักสด แล้วก็เฟรนช์ฟรายของกินเล่นเนาะ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาครับมื้อนี้ มากินข้าว <laughs> นำผมครับพี่น้อง นี่แหละ ก็มีแนวอยู่แนวกินแบบอาหารบ้านๆ เนาะ ก็บ่ได้ที่ว่าจะไปเลิศหรูหยังมากมายครับ ก็มีหยังก็หาอยู่หากิน อ่ะ ก็จะขอกินข้าวแล้วก็จะขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ